สบายดีพี่น้องปองป่ายลูหลานสาวผู้ไทยมือสุกุสุคนมาพบกับคาพเจ้าคือเก่าคือเดิมพี่น้องสาวผู้ไทยตัวน้อยเสียงใจจอยเอาเสียงหวานหวานมาต้อนพีต้อนน้องคือเก้าเป็นน้าเลอพี่น้องไม่ได้พบกันเหึงนานกั็คืโดโหษสาวผู้ไทยยูเบร่เดมือนี้นอนแน่นอนสาวผู้ไทยมาอัดคลิปนก็มีความฮู้ดีๆมาก เบโต่อมานำเสนอพี่น้องได้คู้กันเนาะหลายๆคนก็มักถามเขามาพี่น้องวะค้าดอกสาวผู้ไทยเนี่ยแพงโบเพิ่นวานนี่หละเพิ่นวามักว่าว่ะสาวผู้ไทยนะฮีดลายค้งลายเพิ่นว่าค้าดอกก็แพงโอ้ยมีแพงเด้อพี่น้องเอ้ยเหลาซี่ไห่ไก้ซี่ตู่คำสองโลโง่เนาะตัวนึงพี่น้องอ่อเยอะเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เยอะซื้อเด้อ มันก็นมีขนาดนั้นเนาะพี่น้องเนาะคาดองคาแก้วค้าดองก็คือหีบ้านของเมืองทไปนี่แหละพี่น้องก็คือเพื่นตบุบเพื่นแต่งกันปกตินี่แหละในยุคในสมัยนี้ฮะเน,นาะก็ค้า,าแก้วค้าดองก็ธรรมดาพี่น้องเลยก็ขึ้นกับว่าผู้ยือท้งสงฝ่ายเท้าแก่ทั้งสงฝ่ายทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพื่นตกลุ่งกันเนาะพี่น้องเห็นโค้งต้องจืดเห็นโมะเห็นต้อง ทึ่ต้งกันทั้งสองฝ่ายและเพื่อนกระโต๊กลุงเอาตาวงนันนละพี่น้องซึ่งเฮาสีโบเป็นจํานวนนะมีได้พี่น้องเอ่ยเพราะว่าแต่ละคนก็ตั้งกันเนาะเพื่อนกะวะอ่าแต่ละครอบคัวแต่ละเฮือนสร้างเรือเจ้าฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวคงเป็นละเฮือนนั้นเพื่อนสี่ต๊กลุง,งกันนะพี่น้องเอ้ยอันนี้กะสาวผู้ไทยกะโบเขาข่าวได้ซํานี้เนาะแต่กะ มีได้แพงคือที่คืดต่พี่น้องเ้อคันผู้เลยออยู่บิจกักกะล้องมาล่มมาคบกับสาวผู้ไทยลองเบิ้งไปสมัครเป็นเคยผู้ไทยลองเบิง้ง้อพี่น้องเล่นคิวเข้ามา้าพี่น้องฮั้พงว่าสาวผู้ไทยเป็นคนที่มีจิตเจอดีพี่น้องฮักเดียวเจอเดียวเนาะมีความซื่อสัตย์จริงเจอพี่น้องคันผู้เลยได้คบได้ล่มแล้วสิติเจอและสิฮูจักว่ะ สาวผู้ไทยนั้นงดงามสำเร็จพี่น้องอันนี้ก็ไม่ได้หมายถึงหน้าตาเนาะอันนี้มันกับมันกับกิริยาคำว้าวพี่น้องเอ,อ้ยอ่านคันว่าหน้าตานี่กับสาวผู้ไทย,ยกับพ่อสมนี้ละกับสางสาวผู้ไทยนี่ละพี่น้อง <Yeah. S 1> อันนี้พี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บไม่ได้มีพี่เลอหลายได้พี่น้องออกับสิมา,วาวเว้าคร่าวๆสมนี้เนาะ กัวังว่าหลายหลายคนที่จับจ้องสิบป็นเคยผู้ไทยกะคือซิมีกำลังจิตกำลังเจอหลายหึนเนพี่น้องเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้กะสิจบลงเพลงเท่านี้เลยพี่น้องเออกะซิมีมีพี่เลอหลายมีแต่สาวผู้ไทยกะมาเว้าสสุฟังนี่แล้ว,วาคาดองสาวผู้ไทยนะเพลงบอดกับคำถามที่หลายๆคนถามเขามาฉะนั้นแล้วคันผู้เลอได้มาเบิ่งคลิปนี้กะสิเหาเจอและกะซิดี โอ๊กดีเจอแล้วพี่น้องเอ้ยกะซิมี่กำลังจิตกำลังเจอในการสิไปจี้ไปล่มลสาวพุทไทยสำหรับคลิปวิดีโอนิกะซิฟ้าไวต่ซัมนี้เดอพี่น้องคันพูลเลอเฮามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังเจอทีมงานวิถีพุทไทยเฮา เค็ดคลิปวิดีโอใหม่ๆเอามาเฮอพี่น้องได้ฮับเบิ้งฮับส้มกันอีสำหรับมือน,นี้วิถีพูดไทยขอกล่าวคำว่าขอคอบเจอไปก่อนเด้อบ๊ายบายพบกันใหนคลิปหนะ้า